ครับผมนายสุจริตปั้นกิจวณิเจริญครับเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลป่ากลาง อำเภอปัวจังหวัดน่านครับเฉพาะตำบลป่ากลางเรามาจำนวนสามสิบห้าคนครับหนึ่งรถบัสครับตำบลป่ากลางเราประกอบด้วยสามชาติพันธุ์ครับชาติพันธุ์ม้งชาติพันธุ์เอียวเมียนแล้วก็ชาติพันธุ์ลวกต้องเรียนวันนี้ว่าเดิมทีเนี่ยชาวตำบลป่ากลางเราอยู่บนพื้นที่สูงในในเขตพื้นที่ภูเขานะครับในห้วงเวลาปีพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดเนี่ยมีการแทรกซึมของ ระบบคอมมิวนิสต์นะครับทำให้เราต้องย้ายมาอยู่ในพื้นราบซึ่งพระองค์ท่านทรงเสด็จมาเพื่อจัดสรรที่ดินทำกินให้พี่น้องประชาชนแล้วก็ให้ความคุ้มครองในเรื่องของชีวิตและทรัพย์สินความปลอดภัยต่างๆครับชาวตำบลป่ากลางเนี่ยพระองค์ท่านทั้งสองพระองค์เสด็จมาตำบลป่ากลางจำนวนสามครั้งในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับแล้วก็ชาวตำบลป่ากลางเองก็เป็นตำบลหนึ่งซึ่งพระองค์ท่านทรงมีโครงการต่างๆเข้าไปในพื้นที่นะครับโดยเฉพาะพื้นที่ทำกินแล้วก็การส่งเสริมเรื่องศิลปาชีพครับเปลี่ยนไปเยอะครับเปลี่ยนไปเดิมทีที่เรามีการเพาะปลูกเพื่อยังชีพเนี่ยก็เริ่มมีการเพาะปลูกเพื่อเรื่องไม้ผลแล้วก็เรื่องของ การส่งเสริมอาชีพเรื่องของผลิตภัณฑ์ทาง วัฒนธรรมอย่างเช่นเสื้อผ้าหรือว่าเรื่องของศิลปาชีพต่างๆครับ แม้ว่าเรามี ลวดลายผ้าที่สวยงามแต่ว่าเราไม่มีตลาดพระองค์ท่านทรงแนะนำให้เรา ทำเสื้อผ้าแบบประยุกต์แล้วก็สามารถเข้าสู่ตลาดซึ่งเป็นตลาด สากลมากขึ้นแล้วก็พระองค์ท่านทรงหาตลาดให้กับ พี่น้องชาติพันธุ์อย่างทั่วถึงกันครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางกระทรวงมหาดไทยแล้วก็องค์การ กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นที่ให้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลได้จัดสรรงบประมาณ พาพี่น้องประชาชนในพื้นที่เข้ามากราบพระบรมศพครับเพราะเนื่องจากโดยลำพังแล้วพี่น้องประชาชนถ้าจะเดินทางมาด้วยตนเองเนี่ยเนื่องจากระยะทางก็ค่อนข้างไกลแล้วก็พี่น้องประชาชนเองก็ไม่สามารถที่จะเดินทางมาด้วยตนเองได้ก็อันนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็สิ่งที่ทำให้พี่น้องประชาชนสามารถได้มาถวายความจงรักภักดีได้ครับ